VIP ตัวใหม่นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาก็คือ ราคาเท่าเดิมนะครับ แต่สิ่งที่จะเพิ่มขึ้น คือ จะมีตัว Double Card Double Card นี่คือ เขาเรียกอะไร ability ของมันก็คือการที่คุณสามารถ ทำงานตัว Basic Eco อะครับ ได้คูณ2อย่างเหมือนตอนที่เรา ตอนกิจกรรมคูณ2เราจำได้ใช่ไหมครับแล้วเก็บคูณ2อะไรแบบนั้นครับ ทีนี้บัตร1ใบอะครับ มีระยะเวลาในการใช้งานคือ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนี้สามารถเปิดปิดการทำงานได้ นะครับ สมมุติว่าวันนี้วันที่1เราใช้ไป 10 ชั่วโมง เท่ากับว่าเรายังเหลืออีก 14 ชั่วโมงในการใช้วันหลังๆได้ นะครับ ส่วน ราคา 1,000 ขยับขึ้นไปที่เป็นกระเป๋า 5 กิโลนะครับ ก็คือกระเป๋า 5 กิโลนี้ ไม่ใช่แฟชั่นนะครับ มันคือไอเทมชนิดหนึ่งที่จะสามารถเพิ่มน้ำหนักในตัวของคุณ 5 กิโล นะครับ ก็ตาม step ตามในภาพเลยนะครับ สมมุติ มี วันนี้เติม 1,000 วันที่1เติม 1,000 วันที่10เราอยากจะเติมอีกสัก 1,000 ก็จะได้กระเป๋าตัวนี้ครับ อีก 5 กิโลในวันที่10แต่ maximum ของคุณก็คือ maximum weight ของคุณก็คือ 40 กิโล สมมติว่าวันนี้เติม 1,000 ใช่ไหมครับ วันที่10คุณไปเติม 2,000 คุณจะได้ backpack อีก 10 กิโล แต่ maximum ของคุณคือที่รับได้ครับ คือ 40 กิโล นะครับ maximum คือ 40 กิโล แล้วตัว ไอเทมที่ได้รับ จะอิงตามเวลาของตัว แต้ม VIP ที่ add เข้าไป นะครับ อันนี้มีใครงงตรงไหนไหมครับ
อ่ะเพิ่มเติมครับเพิ่มเติม
อืม แจ้ง maximum ไปแล้วใช่ไหมครับว่า maximum เราจะได้แค่กี่กิโล
วิกลงรูปในห้องนี้ก็ได้ครับ
แจ้งนะครับ 40 กิโลครับผม
ให้เขาเห็นเลยทุกคน
ห้องพูดคุยหลักนะครับ
เนี่ยตรงนี้เลยเออเนี่ยลงเลยให้เขาเห็นเลย
ลงแล้วครับลงแล้วครับตอนนั้นลงไปแล้วครับ
ลงแล้ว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 
โอเคโอเค
เดี๋ยวเพิ่มเติมครับอาจจะพี่วิกอาจจะลืมอธิบายเรื่องบัตรครับเทรดไม่ได้นะครับแล้วก็
กระเป๋าก็เทรดไม่ได้
24 ชั่วโมงเนี่ยใช่ทุกอย่างในเนี้ยครับของ VIP เทรดไม่ได้นะครับแล้วก็ เรื่องของระยะเวลาครับจะหมดพร้อมกันกับระยะเวลาของ VIP ก็คือสมมุติคุณเติมวันที่1เนี่ย แพ็คของคุณก็จะหมดในวันที่1เดือนหน้าพร้อมกันต่อให้คุณใช้หมดหรือไอ้บัตรไอ้ double card อะครับจะใช้หมดหรือไม่หมดก็จะหายไปพร้อมกับ VIP เลย
ดังนั้นคุณต้อง manage ตัวเองดีๆ
ส่วนกระเป๋าน้ำหนักก็คือทุกอย่าง ก็คือทุกอย่างเริ่มจากเวลาตั้งแต่เติม VIP เลยครับ ใช่
แล้วทีนี้ไอ้ที่บอกว่า item ที่เป็นรูปกระเป๋าที่บอกว่าเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมันต้องกด use หรือว่ามันเข้าตัวแล้วมันเพิ่มเลยครับ
เข้าตัวเลยครับเข้าตัวแล้วเพิ่มเลย
เข้าตัวแล้วเพิ่มเลยครับแล้วก็นับเวลาตามเวลาของการเติมเลยครับผม
อ๋อ เพิ่มเลยเพิ่มเลยครับ โอเค
ใช่ครับ
item ก็จะหายไปหลังจากที่VIP ในช่วงนั้นที่เติมอะครับ หมด
หมด
กัน
สมมติก็กรณีเรื่องของการเติมทบเช่น
โอเค
ตอนแรกวันที่1อาจจะเติม1,000อย่างเงี้ยครับ แล้วก็สักวันที่5เติม500อย่างเงี้ยครับไอ้เซ็ต1,000ก็จะหมดก่อน ก็ยังคงเหลือเซ็ต500อยู่อะไรประมาณนี้ครับจะอิงจากการเติม
อ่า
VIP อันนั้น
ครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวจะส่งรูปภาพให้ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
โอเค แล้วก็บัตรนี่สามารถกดใช้ ตอนฟาร์มได้เลยนะครับพอไม่ฟาร์มก็กดหยุดได้ อย่าลืมกดใช้แล้วอย่าลืมกดหยุดกันด้วยเด้อไม่ใช่แบบปล่อยไหลแล้วลืมแล้วหมดเวลาอันนี้ความรับผิดชอบของผู้เล่นแล้วนะ
มันใช้กับงานตกปลาได้ปะ
แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดเลยเดือน ถ้ามีเวลาเหลืออยู่เราก็ตัดนะ ต้องคำนวณเอาเอง
อือหือ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องบัตรเพิ่มเติมครับ ถ้าออกเกมเวลาจะหยุดให้ครับ
โอ๊ย โอ๊ยเปียกอุ้ยเจ็บ
เวลาจะหยุดให้ไม่คิดเวลา
อ่าโอเค
แต่ถ้าคุณอยู่ในเซิร์ฟ24ชั่วโมงแล้วคุณเปิดทิ้งไว้เนี่ยอันเนี้ยไปครับไหลไปใช่ครับคุณเข้าเกมมาใหม่คุณก็ต้องกดเปิดใหม่
รัน อืม ครับ
ครับผม โอเคครับ มีสงสัยเรื่อง VIP ไหมครับถ้าไม่งั้นจะได้ไป เติมเพิ่มเป็น10กิโลตอนวันที่15พอไปถึงวันที่1จะเหลือ5โล เติมรอบละพันใช่ครับใช่
ใช่ครับถูกต้องครับ
จะเหลือ5โลคือก็จะหมดไอ้ล็อตแรกที่เราเติมไปก็จะหมดก่อน
ล็อตแรกก็จะหมด
ใช่ครับใช่
ผม เติม V 10,000ต่อเดือนจะเพิ่มเป็น50กิโลไหมครับไม่ครับเราจะ
สูงสุด
maximum ไว้ที่
maximum แค่ 40ครับ
แค่40กิโลเท่านั้นครับใช่อย่าเติมเลยนะ
40ครับ
คือถ้าเติมเลยเนี่ยน้ำหนักจะเท่าเดิมจะได้แค่บัตร
แต่เติม ได้แค่บัตรแล้วก็ได้ VP ที่มากกว่าคนอื่น
ได้แค่บัตร อืมครับผม
แล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวจะมีรับสมัคร whitelist ประชาชน ทีนี้มี whitelist แก๊งเข้ามาแล้ว whitelist ประชาชนเข้ามาแล้ว เราก็จะให้มีการเติมกาชาของประชาชนใหม่ของแก๊งใหม่ ทีนี้มันเป็น eco ใหม่เข้ามา ก็เลยตัดสินกันแล้วครับว่า ดังนั้นเดี๋ยวจะมีการเปิดขายกาชาอีกหนึ่งรอบ ให้ทุกคนได้เท่าเทียมกันไปเลย อันนั้นก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนว่า จะเติมหรือไม่เติมยังไงได้เลยนะครับ
อือหือ
แล้วก็มีผู้เล่นถามครับที่เพิ่งเติมไปเมื่อวาน จะได้ไหม ให้ย้อนหลัง
เออ
ถ้าอยู่
ไหม
เรา
อ่า
เรานับวันที่1ไหมพี่อาร์ตเพื่อความแฟร์ของทุกคนเพราะบางคนอาจจะเติมไปก่อนอะไรเงี้ย
ได้ได้ก็คือ
มันจะย้อนได้ไหมวะ
วันที่หนึ่งก็คือวันนี้
โอเค
อ่ะได้
ใช่
อ่ะ เอ๊ะไอ้เหี้ยเมื่อวานมันไม่ได้ดิมันเอ๊ะมันต้องนับหนึ่งอะสิ
หนึ่งต้อง1 มีนาเท่านั้นวันนี้ดิเฮียหนึ่ง
เออวันนี้
ไม่ใช่
ก็คือใครเติมตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้มา เรานับให้นะถูกไหม
อืม
โอเค
คนที่เติมมาเมื่อคืนเดี๋ยว add ให้ย้อนหลังครับ
ได้ครับ นะตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาเลยนะครับ
บัตร double card
Double Card
แค่เฉพาะ
Eco
Basic Eco ครับผม ก็คือเหมือน feel ตอนที่เราเป็นกิจกรรมคูณสองอะครับจำได้ไหมคือเก็บคูณสอง ได้สองชิ้นนะครับ จำนวนชิ้นคูณสอง
ใช้ร่วมกับบัตร Fast ได้ไหม อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะพีวิ
ใช้ ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
น่าจะใช้ได้นะมัน stack นะปกติตอนนั้นก็ stack อยู่แล้วครับ
โอเค
เอ๊ะกาชาที่กำหนดไว้โมโจอยู่ไหม
กระชามาวันที่11ถึง18ครับ
โอเค
หลังสอบวันที่ 10ครับไวริส
ได้ครับ
ทีนี้ของงานดำ
กาชาเซตใหม่หรืออันเก่าครับ
ตัวเซต
กาชา
ตัว Energy Core ครับผม
ขายเวลาสากลได้ไหมครับ
อะ
เวลาสากล
คือยังไงไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
คืออะไรวะ Amazon
ไม่มีคนถามว่าคูณ2รวมแร่ไหมครับ
เวลาสากลสิ้น
เฉพาะ Basic Eco ครับ
เดือน
เฉพาะ Basic Eco ครับ
โอเคไม่ได้รวมแร่นะ โอเคประมาณนี้ มีอะไรต่ออีกไหมครับ
อ๋อบอกว่าอยากขายสากลก็คือสิ้นเดือนอ่ะเดี๋ยวเราจะปรับเป็น ช่วงสิ้นเดือนคือรอบนี้ต้องแบบนี้ไปก่อนเพราะเรากำหนดวันไปแล้วเดี๋ยวในรอบหน้าจะพยายามให้เป็นสิ้นเดือนให้ครับ
เราอันนี้เราเริ่มที่วันที่อะไรนะ
12
วันที่
ใช่ไหม
11ถึง 10 11
11
หรือว่าเราจะลากไปถึงสิ้นเดือนได้ไหมเป็นไปได้ไหมหรือไม่ได้หรือยาก
ถึง 18ครับ
ยากเพราะ มันจะนานเกินนะ
เพราะว่าถ้า แล้วถ้าเลื่อนวันล่ะ
สองรอบได้ไหมครับ เก็บตกเหรอ
แต่ถ้าเลื่อนวันจะส่งผลอะไรเยอะไหม
คือตอนแรกจริงๆก็จะเปิดณช่วงนี้ก็ได้แต่ก็จะมีรอประชาชนใหม่เข้ามาอีกไง
หมายถึงเลื่อนไปนู่นเลยอะพี่สิ้นเดือนหน้า
อ๋อไม่ งั้นก็เปิดเออไม่ก็เลื่อนไปสิ้นเดือนไหมล่ะ
เอ้ย
เปิดไปที่สิ้นเดือนไปเลยใช่ไหม
สิ้นเดือนนี้
อืม
อ่าได้ได้ได้
สิ้นเดือนแบบอย่างเช่น let's say ว่า เริ่มเราขาย1สัปดาห์ใช่ไหม
อืม วีคสุดท้าย
ก็ อาจจะเริ่มแบบ25แล้วไปจบวันที่2ต้นเดือนอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ ผ่านเดือนไปด้วยดีไหม
อ่าได้
อืม หรือจะให้ไปจบสิ้นเดือนเลยถ้าจบสิ้นเดือนเลยก็อาจจะเริ่ม23หรืออะไรอย่างงี้ไหม แบบหรือเริ่ม24แล้วไปจบสิ้นเดือนวันสุดท้าย
24จบ31ไหม
อ่า อ๋อ25 ถึง5 นี่ไงเห็นนะเขาอยากได้คอม
ผมว่าน่าจะค่อม ค่อมไปเลยดีกว่า
อยากได้คอมไม่งั้นไม่เราขยายเป็น10วันได้ปะ
มันต้องค่อมเดือนครับเพราะบางคน
ได้มันทำได้
ได้ครับ
อ่าถ้า
ขยายได้
ได้ครับ
งั้นไม่งั้นก็10วันไหมล่ะ25ถึง5ไปก็จะได้แบบให้มันจบๆไปจะได้แบบอ่ะบางคนอยากจะได้เงินต้นเดือนมาอะไรเงี้ย
อ่ะได้งั้นเปลี่ยนจาก
อ่ะ
11เป็น25ถึง5นะวิก
25 ถึง5 นะ
ครับได้ครับ
โอเคแล้วนะ